ยุทธ สารวัน
ยุทธสารวัน
จิมมี่ สิทธิพล อาจารย์ทองดำ คำโล ถ้าสิไล่ถึงเพลงนี่มันหลายร้อยเพลงแหละที่เราเฮ็ด
หลายร้อยเพลง มื้อนี้จะพาทุกคนมาหาอาจารย์จำปา แล้วก็มีหลายๆคำถามพร้อมที่ว่าหลายๆคนนั้นฝากมาถาม จะน้อยสิพาไปถามเด้อ หรือว่าอยากถามหยังเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ ได้ยินข่าวว่าเราไปนอนเวียงนอนเว้นอยู่ พูน อาจารย์จำปา
ว่า
นอนหรือบ่นอน หลับหรือบ่หลับ สิมาหลิ้นนำอาจารย์จำปา แล้วก็เอาคำถามหลายๆคำถามที่ว่าหลายๆคนนั้นฝากมาถาม บ่กล้ามาถามด้วยตัวเอง บ่เป็นหยัง มื้อนี้ ZaiAiw สิถามให้เด้อ และแน่นอนคือทุกคนฮู้หั้นแหละเนาะว่าอาจารย์จำปานั่นก็คือเพิ่นจะเฮ็ดก่ยวกับเรียบเรียงดนตรี แล้วอาจารย์จำปาพอนับจื่อไขว่อยู่บ่ว่าหลายๆผลงานที่อาจารย์เคยเฮ็ดมานี่ประมาณเท่าใดเพลง อาจารย์พอจื่ออยู่บ่
ถ้าสิไล่ถึงเพลงนี่มันหลายร้อยเพลงแหละที่เราเฮ็ด
หลายร้อยเพลง
แต่มันมีจื่อว่าเราเคยเฮ็ดอันน่ะเพลงพีเลอพีเลอแน่
โดย
แต่ถ้าสิไล่ถึงศิลปินว่าเราเคยเฮ็ดเทื่อผู้เลอผู้เลอผู้เลอแน่นี่ เราสิบอกได้เลยว่า
โดยมีศิลปินท่านใดแน่
มี เราสิยกตัวอย่างเนาะเป็นต้นทาง
โดย
อาจารย์ทองดำ คำโล
อาจารย์ทองดำคำโล
แม่น ผู้ที่สองอ้ายเว้ง อนุไชย
ไอเวียงอนุไซคิดอ่อนอีกได้ <laughs> นามสกุลเพิ่น
ที่สามคืออันน่ะจิมมี่ สิทธิพล แล้วก็น้องยุทธ สารวัน
ยุทธสารวัน
แม่น น้องเม ยูนา
อ้ายเมอยู่นะ
แล้วก็น้องฟ้า ทวีพร
สาวผู้ไทยบ้านนาทมหันตัว
<laughs> แม่น
อ๋อน้องฟ้าทวีพร
น้องฟ้า ทวีพร ก็มีหลายผลงานเพลงเดะที่เฮ็ด
โดย
โฮมกัน ที่เฮ็ดเวนำกัน
เจ้า
แล้วก็อีผู้ศิลปินอื่นๆที่เรามิได้เอ่ยนามเนาะ แล้วก็ หลาย
หลายแฮงสุมเจ้า
แม่น
หลายๆเพลงเลยได้
ซุมื้อนี้การเฮ็ดเพลงน่ะมันง่าย มันมีคือยุคก่อน
โดย
ยุคก่อนก่อนที่เราสิได้เป็นนักร้องนี่มันมิได้แม่นเรื่องง่ายเลยจักที
แม่น
ซุมื้อนี้มันสำบายเพียงแต่เรามีเพลงแล้วก็มีทุนจักก้อนหนึ่ง 2-3 ล้าน 4-5 ล้านก็ว่ากันไป
โดย
เราก็สามารถเฮ็ดเป็นเพลงเฮ็ดเป็นซิงเกิลได้แล้ว
เนาะ
แม่น
ยังข่อยเด้อ
<laughs>
<laughs> มื้อใดมื้อหนึ่งเราอาจจะมีเพลงของเราเนาะก็สิได้มาให้อาจารย์จำปานี่ล่ะเพิ่นช่วย แล้วตอนนี้เนาะ อยากให้อาจารย์จำปาน่ะฝากถึงผู้ที่ว่ากำลังรับชมหรือท่านใดเนาะที่ว่าเป็น FC ของเพิ่นอยู่แล้วแบบนี้หั้นนะเนาะอยากให้อาจารย์ฝากหยังจักอย่างจักใดจักหนึ่งแหน่
ก็ สิขอฝากถึง FC หมดทุกท่านที่ติดตามเนาะ
โดย
แล้วก็ที่ยังบ่ทันได้ติดตาม ผู้ติดตามก็จงติดตามต่อไปเนาะ เราสิมีผลงานใหม่ๆแล้วก็ใหม่
<laughs>
ເຊິ່ງປີນີ້ນ້ອງເມນີ້ຄາດວ່າຕອນນີ້ເຮົາເຮັດປະສົບຜົນສຳເລັດໄປແລ້ວ
โดย
ປະມານ 5 ເພງ ແລະອີຍັງມີອີກ ເຊິ່ງເຮົາຈະຖ່າຍ MV Lip Sync ໄປອີກ 2-3 ມື້ນີ້ແຫຼະ
อ๋อ
ແລ້ວກໍຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຜົນງານຂອງຈຳປາ ສຽງຜູ້ໄທ ເປັນຜູ້ເຮັດເພງດົນຕີ ແລ້ວກໍ
โดย
ส่วนอันข้อที่ 2 นี้ผู้เลยยังมีผลงานเป็นของตัวเอง สามารถทัก inbox ได้เนาะ หรือติดต่อมาทาง WhatsApp Line แพลตฟอร์มอื่นๆเนาะ Facebook พิลต่างๆทักมาได้เดี๋ยวสิเฮา PJ อิวเพิ่นขึ้นช่องทางติดต่อไว้เฮอทางหน้าจอ และที่ 3 เนาะผู้เลอที่เฮ็ดเพลงอยู่ ถ้าผู้เลอยังมีท่านได้ประสบผลสำเร็จกะขอให้มีผลสำเร็จและก็อย่าท้อถอยอย่าคิดหลายเนาะกับการที่เฮาเฮ็ดเพลง กับการเฮาอยู่ในด้านการบันเทิงเฮาเฮ็ดเพลงนี่มีต่างจากเฮาซื้อเลขมื้อนี้อาจจะแม่นมือของหลายๆคนที่ถือเลข แต่ยังมีแม่นมือของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเฮาเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ทุกคนได้ประสบผลสำเร็จเมื่อทุกๆคนเนาะ
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อเนาะสำหรับคำสัมภาษณ์แล้วก็พร้อมทางกำลังใจจากอาจารย์จำปาที่มื้อนี้เนาะ ZaiAiw ได้มาสัมภาษณ์เพิ่นก็รู้สึกว่าแม่นความลาวมีกำลังใจขึ้นเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็จะมีกำลังใจเนาะในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าทุกๆเรื่องที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่เด้อขนาดอาจารย์จำปาเนาะเราก็ยังมีคือเว้าหั้นแหละเราก็เฮ็ดหลายๆอย่างได้เนาะเผื่อเราสิมาฮอดแบบเกี่ยวกับเรียบเรียงดนตรีอีสังแบบนี้เนาะก็เลยมาเว้ามาเล่าสู่กันฟังในมื้อนี้แล้วมื้อหน้าพวกเราพ้อกันอีกเด้อก็อาจจะมาหลิ้นนำอาจารย์จำปาหรือว่าอาจจะไปเลาะหลิ้นทางอื่นพ้อหมู่พ้อคู่หรือว่าเนาะพ้อคนที่ว่าหลายๆท่านนั้น
โดย แม่น
request เข้ามาว่า ZaiAiw ไปหลิ้นไปสัมภาษณ์ไปแกงหน่อไม้เฮือนเขาเจ้าแหน่ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อสำหรับมื้อนี้ขอบใจทุกคนหลายๆเด้อบ๊ายบายสบายด
<laughs> บ๊ายบายสบายดี
ีแล้วมื้อหน้าเนาะมาแกงหน่อไม้
โดย
ข่อยสิแกงให้เจ้ากิน
โดย
<laughs> หรือเนาะ
หรือสิให้เฮาแกงให้